หน้าข้อสกลจ้าแล้วหน้าไปร้านค้านะจ้า ไปซื้อยาสีฟันกับทิชชู่น้อยจ้า สาวเยียดิดไปโรงเรียนจ้า อาย่างไปร้านค้าจ้า วันนี้ก็ลมเย็น ครึมๆจ้ะมีแดดออกก็ครึมๆจ้ะมีแดดออกจะครึมๆจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ พาย่าง ย่างมึงว่า อยู่สวีเดนจังใดจ้ะ ใช้ใช้ชีวิตอยู่สวีเดนจังใดก็ จังซี่ล่ะจ้ะ อยู่บ้านรอรับลูกไปทำงาน รับจ็อบทำความสะอาด บริษัททำความสะอาด ไปทำแล้วจ้ะ ทำ en timme två timmar สองชั่วโมงจ้ะ ทำสองสองหลัง แล้วหน้าไปร้านค้าจ้ะมึงซ้ายมึงขวาน้ำ มึงดอกไม้จ้ะมึง ดอกไม้หลายหลายคนดอกไม้สีขาว งามงาม เมื่อคืนฝนตกแห้งๆจ้ะจาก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  ดอกไม้จ้ะดอกไม้ ดอกไม้หลายหลาย น้ำ มีน้ำด้วยจ้ะมึงหมาเห่าบอกบอก หมามันเห่า Rattana จ้ะ หมามันเห่า Rattana หมู่บ้าน Rattana อยู่จ้ะ หมามันเห่าบ่อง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  เดินไปตลาดจ้า ไปซื้ออัน ของ ไปซื้อไก่จ้ะลูกสาว มาอบให้ลูกสาว อากาศก็ เย็นเย็นครึมครึมจ้ะเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวก็ครึม อืม ร้านค้าไปร้านค้า ลมเย็นจ้ะ ต้องใส่เสื้ออุ่นก่อน เดือนหน้าพุ่นน่ะ เดือนหน้าใบไม้ก็สิ เต็มเบิดแล้วจ้ะ รถมา รถเขาเจ้าแล่น เสียงนกจิบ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 อยู่จ้ะ นกจิบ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  ทางเนี่ย ทางย่าง อันนี้ก็บักต้นบักแอปเปิลต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิลกำลังเป็นใบ กำลังสิมีใบ ย่างไปร้านค้าจ้ะย่างทางนี้ก็ได้ ทางพุ่นก็ได้จ้ะ ขากลับก็สิย่างทาง ย่างได้หลายทาง มาซื้อทิชชู่จ้ะทิชชู่บ่มี กระดาษทิชชู่จ้ะ แล้วก็ว่าซื้อผลไม้ไว้ให้สาวเอียดิดจักหน่อย เพิ่นเอาไปกินโรงเรียนซุมื้อจ้ะ หมากผลไม้ เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวก็ เมฆมันบังแดดมันก็เป็นครึ้มๆเย็นๆจ้ะ อากาศ มามาร้านค้า ร้านค้าจ้ะ โอ้ร้านค้าจ้ะร้านค้ามาแล้วจ้ะ แล้วนั่งเขาสิเข้าร้านค้ากันจ้ะสิเข้าร้านค้ากันจ้ะ ร้านค้าแล้วจ้ะ ซื้อทิชชู่จ้ะ มาออกจากร้านค้า รถของเขาเจ้าก็มาส่งของจ้ะ เดี๋ยวพุ่นละล่อสาวเยดิดมา แล้วก็ลูกคอยมา ย่างว่าสิ มาเพิ่นถามเพิ่นก่อนสิสิมาซื้อหยังกันเนาะจ้ะ ต้องรอเพิ่นเลิกเรียนก่อนจ้ะเพิ่นเลิกเรียนบ่ายโมงจ้ะสาวเอียดิด นี่ Rattana ก็ย่างทางพุ่นเนาะย่างทางพุ่นแล้ว ย่างทางนี้ก็ได้จ้ะ เสียงหมาเห่าบุ่งบุ่งอยู่จ้ะพี่น้อง ของสนามเด็กเล็ก ลูกก็ปั่นจักรยานมามาเตะบอลอยู่เลยจ้ะ เตะ ฟุตบอล หม้องเล่นเด็กน้อยจ้ะ ย่างกลับบ้าน รอสาวเอียดิดมากก่อนละจ้ะ จ้าใบไม้อันนี้มันก็เขียวไว้อยู่จ้ะ ต้นไม้อันนี้เขียวอยู่ ต้นไม้กำลังสีเขียว ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะย่างอาจสิมือสั่น มามาเฮาบุ่งบุ่งเนี่ย บุ่ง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 จ้ะ ไก่ จังซี่ล่ะจ้ะทาง ทางไปส่งลูกไปโรงเรียน แล้วก็ ร้านค้าจ้ะ ก็บ่ไกลจากร้านค้าดอก ย่างก็ได้ ย่างออกกำลังกายนำ หน้ากันย่างแกสิฮอดบ้านแล้วจ้ะ แกจะถึงบ้านแล้ว จะถึงบ้านแล้วจ้ะ บ้านแล้ว ดอกไม้ริมทางจ้ะ มีดอกไม้นำทางพร้อมงามบ่จ้า ถึงบ้านแล้วค่ะ มาถึงบ้านจ้ะฮอดบ้านแล้ว ลมก็พัด ฝนก็ตกเลยจ้ะ ไปลันหน้ากลาง ถึงบ้านแล้วค่ะ เปิดประตูก่อนจ้ะ เปิดประตู มืออือคือด้วยจ้ะ ถึงบ้านแล้วนะย่างเขาในบ้านแล้วจ้ะ ถึงบ้านแล้วจ้ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ก็รอจ้ะรอสาวเอียดิดก่อน บ้านแล้วจ้า ว่าเราสิเฮ็ดหน้าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอีหยัง หน้าก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำจ้ะ ก็คิดก่อนจ้ะว่าหน้าสิเฮ็ดกับข้าวอีหยัง เฮ็ดเมนูหยังน้อยลูกกินจ้ะ ลูกกลับมาแต่โรงเรียนก็สิได้กินนะจ้ะ สวัสดีจ้า Rattana JanssonSwedenจ้า สาวเอียดิดไปโรงเรียนแล้วจ้า นี่ข้าวจานข้าวแล้วก็ไข่เจียวจ้า ไข่เจียวหมูสับใส่หอมหัวใหญ่ น้ำพริก น้ำพริกปลาร้าค่ะ น้ำพริกปลาแดก น้ำพริกปลาร้า ผักที่เราเก็บ แล้วน่าไปเก็บมาลวกกินอีกจ้ะ กินกับน้ำพริกแล้วก็ผักแล้วก็ สะระแหน่ค่ะนี่สะระแหน่ค่ะ สะระแหน่สะระแหน่ <laughs> มาจ้ามาจ้าสาวเอียดิดกับโรงเรียนจ้า เพิ่งไปโรงเรียน เพิ่งจะทางสวีเดนค่ะเพิ่งจะสิบเอ็ดโมงสามสิบเจ็ดนาทีจ้า ข้าวฮ้อนๆจ้าข้าวนี้ฮ้อนๆ อืม มาจ้ามาจ้า นั่นก็เอาผักลวกนั่นละจ้ะ ผักที่ Rattana ลวก เก็บผักอันสิงโตล่ะ ดอกสิงโตนะจ๊ะ จิ้มน้ำพริกปลาแดก ใส่ปะ อืม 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 สลัด น้ำพริก น้ำพริกปลาแดก อืม แล้วเนี่ย จิ้มกับน้ำปลาแดกเลยจ้ะ อืม อืม ลูกสาวก็ไปโรงเรียน นั่งกินข้าวคนเดียวจ้ะ ไข่เจียวหมูสับหอมหัวใหญ่ ไข่เจียวหมูสับหอมหัวใหญ่ อืม พอซะเนี่ย อืม แดดออกสักพักอะ เมฆไปบังไปบัง แดดมันยุบอืม เอาที่ซ่อน น้ำปลาแดกหน่อย น้ำปลาร้า ลูกๆก็ไปโรงเรียนโบสจ้ะอยู่บ้านคนเดียว เหลือ Rattana แล้วล่ะบ้านคนเดียว อืม ร้านมันไม่ขนมจีนกิน อืม กินกับหยังกับแซ่บบ่ล่ะ อืม กับข้าวบ้านบ้าน อืม กินแบบพี่กับอืม น้ำมูกไหลเลย น้ำพริกกะปิ ไปซื้อกะปิมาอยู่ พี่พี่สาวส่งมาให้กับกะปิกับเบิดกิน อืม น้ำพริกปลาแดกก็แซ่บ กับข้าวบ้านเฮาเนี่ยแซ่บ อืม ถ้ากินกับข้าว อาหารฝรั่งก็เป็นจังไดบ่ ต้องขาดบ่ได้คือว่าส้มตำ อืม น้ำพริกปลาแดกอ่าฮะ มีทอดปลาทูให้ลูกบ่ อืม อืม ทอดปลา อืม ข้อมันเป็นหยัง คอมพิวเตอร์มามาเป็นหยัง <laughs> อยู่ดีๆมันก็มืดจ้ะ กินคนเดียว เหงาอยู่จ้ะ ลูกสาวท่านมา อืม อืมแซ่บ อืม ผักแซ่บ เน้นผัก กินเนื้อไม่เยอะ มาสีอัน หมักหมู กินหมูกระทะบ่ <laughs> เนี่ย อืม อืม วันเสาร์นี่ลูกๆก็บ่ค่อยอยู่บ้านหรอกจ้ะ ไปแข่ง แบด แบดมินตันอีก ไปแข่งอีก วันเสาร์นี่ล่ะ อืม วันเสาร์ นี่ไปแข่งกับไปแข่ง อืม อืม ผักสะระแหน่ สะระแหน่จ้ะสะระแหน่ปลูก อืม หน้าบ้านหลายหลาย อืม อืม อันนี้ก็ มัสรูม ผัก มัสรูม แซ่บ อืม หลายครับ บ่เบิดง่ายๆหรอกจ้ะ มันก็เกิดขึ้นมาเรื่อยๆล่ะ ผัก เกิดมาเรื่อยๆก็กินเรื่อยๆ ประหยัดเงินไปอีกอย่าง อันไหนกินได้เราก็เก็บมากินจ้ะ ประหยัดเงิน ไปด้วย ซื้อบ้าง เก็บบ้างละจ้า อืม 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 เขาก็หมด ให้หมด อืม ผักลวก คำใหญ่ๆลวก อืม บีบน้ำออกก่อน อืมข้าวไม่ใหญ่หรอกจ้ะจิ้มน้ำปลาแดก โม่งเข้าปาก อืม ผักสะระแหน่ อืม อืม ยอมรับเป็นยัง อืม หมด หมดแล้วจ้ะ กินน้ำก่อนน้ำ แก้วน้ำ ฮ่า แก้วน้ำใหญ่ กินมาจ้ะ นี่ก็ล่อลูก มาแต่โรงเรียนบ่ายโมงหมดเลยจ้ะ ทางสวีเดนกะ สิบเอ็ดโมงสี่สิบแปดนาที ทางสวีเดนสิบเอ็ดโมงสี่สิบแปดจ้ะ ยังบ่ได้เที่ยงอยู่พี่น้อง นั่นก็ล่อลูกนะบ่ายโมง เที่ยง แต่น่าก็สิเฮ็ด กับข้าวให้ลูกไว้ให้ลูกกินจักหน่อย จ้ะ อันนี้เขากับข้าวแม่แล้วจ้ะอยากกินน้ำพริกจ้ะ ก็ไปเก็บผักมาอยู่หน้าบ้านนะจ้ะ ก็ออกไปขุด เอาผักจ้ะ อืม แล้วก็ไปเก็บผักสลัดอันสลัดนี่มันกำลังปรุงหลายนะก็ไม่ได้ไปเก็บ ไว้จะกิน กับ ลาบกับก้อย นะจ๊ะ โทรศัพท์มันก็มืดก็บ่เห็นเวอันนี้ว่า มันเท่าใดเวลาเท่าใดจ้ะ น่าเสียโทรศัพท์ไป ซ่อมอยู่รอเขาอยู่มันแตกจ้ะมันโตแล้วมันแตกมันร้าว ไปเปลี่ยนกระจกใหม่ ครึมครึม ทางสวีเดนเดี๋ยวก็แดดก็ครึม ว่านฝนตก เมื่อคืนตกจากจาก ตกทั้งตกทั้งลม อืม ทั้งตกทั้งลมจ้ะ ถ้าฝนตกลูกสาวก็ เออเพิ่นก็บ่ได้เอากางเกงเล่งน้ำไปกางเกงอันฝนตกนะจ้ะเสื้อฝนตก มื้อนี้มันก็เป็นแดดแดดลมลมเย็นเย็นก็บ่เป็นตาไปนั่งหรอกจ้ะข้างนอก แต่ว่ามื้อ มื้อวันนั้น วันวันอาทิตย์หรือวันอิหยังโอ้ย ไปนั่งกินข้างนอกกับลูกแล้วจ้ะ นั่งกินส้มตำพุ่นแหล้ว <laughs> พุ่นละมื้อวัน วันเสาร์ลูกก็บ่อยู่ พุ่นละวัน เสาร์หน้าพุ่นละมั้ง น้าพอสิได้ไปร้านไทย อืมหรือว่ามื้ออื่นนี่ไปร้านไทยบ่ลูก มื้อก่อนจ้ะว่าร้านไทยเอาผักมาย่างจ้ะ น้าอยากกินอัน มีบักทุเรียนบ่นะจ้ะอยากกินบักทุเรียน บักม่วงบักม่วงสุกนะจ้ะ ดูนี่บ่แม่นมาซื้อหน่วยสองหน่วยนะจ้ะแล้วน่าซื้อบักม่วง เป็น กล่อง เลย เป็นกล่องบักม่วงบักม่วงหน่วยใหญ่ๆมีหกหน่วย มีหกลูกหน่วยใหญ่ๆล่ะจ้ะ ลูกสาวรัตนาชอบลูกชายคนใหญ่อาปอนรัตนาถ้าเสียมาทำข้าวเหนียวมะม่วงให้ลูกกิน แล้วก็สิไปแล้วน้าสั่งเขาเจ้าเรียกว่า มีทุเรียน เอาก็เอาไว้ให้แน่จ้ะ แล้วน้าก็สิได้โทรถามเขาเจ้าว่ามาหรือยังพวกหมากใหม่ผลไม้ ลูกๆชอบกินทุเรียนจ้ะ <laughs> โอซาก้านี่ชอบ ลูกชายอเล็กคนไทยอันร่องพี่ชายคนโตมา พี่อเล็กเพิ่นก็ชอบ พี่อดีตกินได้นิดหน่อย โออาเซนกินได้จ้ะชอบ แต่ว่าเอลินน่ะซิมน้อยๆจ้ะแต่ว่ายามซื้อมาผลไม้เพิ่นสิลองซิมก่อนจ้ะว่าเพิ่นชอบบ่แต่ว่าลำไยเงาะเพิ่นมักจ้ะมังคุด ละมุดลำแล้วก็อิหยังก็บักบักเขียบบักน้อยนาน่ะจ้ะน้อยนาบักเขียบน่ะเอางุ่น นี่จ้ะเพิ่นชอบเพิ่นชอบอยู่จ้ะบักเงาะ ชอบส้มโอจ้ะนี่เพิ่นมักบักส้มโอ อ่า จ้ะ ก็กิน แต่ว่ารัตนานี่ กินได้เดี๋ยวหมากใหม่ทุกอย่างกินเบิดละ <laughs> ชอบกินเบิดละจ้ะ นี่ละจ้ะแล้วก็นะก็มาถ่ายคลิปเมื่อวานก็บ่ได้ทำคลิปกับลูกสาว ก็บ่มีผู้ใดจับกล้องเนาะจ้ะนั่งนำรถ ขับรถจังซี่บ่มีผู้ใดจับกล้องให้เลยจ้ะสาวลูกสาวบ่ไปนำ อืมไปคนเดียวก็บ่มีผู้ใดถือกล้องให้ก็บ่มีแนวว่างมองหน้า หน้ารถน่ะจ้ะบ่ทันได้ซื้อติดไว้อยู่บ่น่ะซื้อมาติด เพราะว่าร้านค้าเขาเจ้าปิดนะจ้ะก็ลองรอก่อน เออก็สิไปมึงอยู่จ้ะ อืมเขาเจ้า <coughs> จัดระเบียบเรียบร้อยก่อน เขาค่อยสิไปซื้อมาจ้ะว่ารัดหน้ามาวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่ล่ะ หน้าค่อยสิไปมึงแนวมาติดแล้วก็มาตั้ง ค่อยสิบ่ได้จับจ้ะเมื่อยมือจ้ะ <laughs> อะไรจ้ะแล้วก็มาทำคลิปให้คลิป เอฟ ซี เมืองจ้ะว่า รัตนาอยู่จังไดอยู่สวีเดน อืมกับครอบครัว จ้ะก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ อืมถ้ามีคนโทรมาไปทำความสะอาดก็ไปทำความสะอาดจ้ะ เออ ก็นั่งรอรอไปทำ en timme två timmar สองชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้เขาเจ้าให้ไปเฮ็ดจ้ะก็ไปเฮ็ด ไปเฮ็ดว่าหลังนี้หลังนี้ก็แล้วแต่เขาเจ้าให้ไปจ้ะ อืม แล้วก็รอรับโทรศัพท์ว่า ว่า เขาเจ้าโทรให้ไปเฮ็ดอยู่บ้านใดอยู่บ้านใดก็เขียนเขาก็เขียนไว้ว่าเพิ่นอยู่บ้านใดซอยใดจ้ะเขาก็ ขับรถไป ไปทำความสะอาดจ้ะ เอาละจ้า ชีวิตประจำวัน Rattana อยู่บ้านทำความสะอาดตื่นเช้ามาทำกับข้าวให้ลูกๆไปโรงเรียนจัดอาหารตอนเช้าให้ลูกๆอ่า เตรียมความเรียบร้อยของลูกกระเป๋าโรงเรียนลูกลืมอะไรไหมทำกีฬาไหมทำอะไรยุ่มป้าไหมมีทำอะไรบ้างแต่ละ วันแต่ละวันจ้ะ ก็สิเป็นจังซี่จ้ะกลับมาแต่ลงลูกกลับมาแต่ไปส่งลูกโรงเรียนแล้วก็มาบ้านก็ทำความสะอาดล้างถ้วยล้างจานเก็บที่นอนดูด ดูดฝุ่น เสร็จเสร็จเสร็จ แล้วก็ ถ้ามีผ้าหลายแล้วนะก็เอาผ้าลงไปซักสามสูทสี่สูทประมาณหกสูทแล้วก็ เอาไปซักปั่นใส่เครื่องถ้ามันน้อยหลายก็ ก็บ่น่าซักจ้ะเปลืองน้ำยา <laughs> แต่ซักประมาณหลายๆก่อน เออมีเก้าคนเนาะจ้ะกับมึงก่อนสองมือ สองมือปั่นสามมือปั่นจั่งซี้นะจ้านั่นล่ะจ้ะ แล้วน่าก็มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ฟังดูแล้วก็ฟังจ้าเล่าให้ เอฟ ซี ฟังจ้า เออ <laughs> แล้วก็กับข้าวแล้วน่าก็กินแล้วเรียบร้อยแล้วจ้าแล้วน่าก็ มาถ่ายคลิปทำคลิปให้ เอฟ ซี เล่า ว่า Rattana อยู่สวีเดนกับลูกๆทำอะไรกิจกรรมแต่ละมื้อทำอะไรอยู่สวีเดน เป็นยังไงอยู่สวีเดน กับครอบครัวจ้ะ ก็จังซี่ล่ะอยู่สวีเดน สิบห้าสิบห้าปีนะ อยู่สวีเดน ก็สะดวกสบายดีจ้า Rattana กับลูกสบายสะดวกสบายดี เดือนหน้าเดือนมิถุนาลูกชายก็จบแล้วจ้ะเรียนจบ <laughs> นะจ้ะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rattana กับลูกสาวเฮียดินด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ